ครัวบ้านติ๊กสวัสดีครับ วันนี้พบกับเมนู เต้าหู้ผัดซอสพริกเกาหลีครับ ใช้เต้าหู้ นุ่มๆแล้วก็ ไข่เน้นๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นเมนูเพื่อสุขภาพทำได้ไม่ยากทำง่ายๆครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยครับ เริ่มต้นนะครับ ผมใช้เต้าหู้สองหลอดครับ หั่นเป็นชิ้นแบบพอคำก่อนนะครับผม ตัดครึ่งแล้วก็เอาเต้าหู้ออกมา แล้วก็ ตัดเป็น ชิ้นๆนะครับ ใครจะชอบเล็กใหญ่ก็ตัดเลยนะครับ ผมตัดเป็น หลอดหนึ่งผมได้แปดชิ้นนะครับ ประมาณนี้นะครับผม เต้าหู้นี่ต้องระวังมือหน่อยนะครับ เดี๋ยวถ้าทำแรงมันจะเละ หั่นเสร็จแล้วพักไว้ก่อนครับ เราจะเพิ่มความเผ็ดด้วยพริกขี้หนูครับ อันนี้ตามชอบนะครับ ห้าหก เม็ดก็แล้วแต่ชอบเลยครับ หั่นพริกขี้หนูเป็นชิ้นๆแบบนี้ครับ ตัดเป็นท่อนๆเล็กๆแบบนี้ครับผม หั่นพริกขี้หนูของเรารอไว้ก่อน เด็ดขั้วออกนะครับ เพิ่มความเผ็ดนะครับ ใครไม่ใส่ก็ได้ หรือใครจะ ใส่แบบผมนี้ก็จะเพิ่มรสชาติความเผ็ดไปอีกนิดหน่อยครับผม นี่ครับ เตรียมพริกขี้หนูของเราไว้ก่อน วันนี้มีผักรวมประมาณหนึ่งถ้วยนะครับ หนึ่งถ้วยเล็กแบบนี้ครับ ผักรวม ก็จะมีผักรวมก็จะมีข้าวโพด เมล็ดถั่วเตา แล้วก็แครอทนะครับ ใช้เป็นผักรวมแช่แข็ง ประมาณหนึ่งถ้วย เตรียมไว้ครับ ไข่ไก่สามฟองครับ เอามาตีให้ขึ้นฟูแบบนี้ครับ ตีไข่ไปทางเดียวกัน ให้เนื้อไข่แตกแบบนี้ครับ แล้วก็ให้มันขึ้นฟูเลยนะครับ ผมตั้งกระทะให้ร้อนครับ ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อย แล้วก็เอาไข่ของเราลงไปเลยครับ ผัดไข่ของเราให้สุกก่อนนะครับผม พยายามทำมือเบาๆครับ แล้วก็คั่วไปแบบนี้ครับผม กระทะผมก็จะผ่านการใช้งานมา มากหน่อยนะครับ ดูสังเกตได้ว่าทำอาหารกินจริงๆนะครับ ไม่ได้ทำโชว์ ทำกินเองจริงๆครับ นี่ครับ ยีไข่แบบนี้ให้สุกก่อนนะครับผม นี่ครับ ผัดไปเรื่อยๆ ให้ไข่เราสุก เทคนิคของผมคือเผากระทะให้ร้อนๆก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยใส่น้ำมันลงไป ไข่ของเราจะได้ไม่ติดกระทะนะครับ เพราะว่ากระทะเราใช้งานมาเยอะแล้ว นะครับผม เราจะได้เนื้อไข่ไว้นุ่มๆแบบนี้เลยครับ ไข่ก็จะฟูๆนุ่มๆแบบนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ คั่วไข่ไว้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยวเอาไข่ขึ้นมาพักไว้ก่อนครับ มาต่อกันเลยครับ ใช้กระทะใบเดิมครับ ใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย ซอสพริกเกาหลีนะครับ ใช้ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับผม เอาลงไปผัดในน้ำมันให้หอมก่อนนะครับ นี่ครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ในตัวซอสพริกเกาหลีนี้เขาจะมีความเค็มอยู่แล้วนะครับ เวลาเอาไปผัดก็ระวังนะครับ เวลาการปรุงชิมรสก่อนปรุงด้วยนะครับ นี่ครับ เราจะผัดพริกเกาหลีกับน้ำมันให้สุกให้หอมก่อนนะครับผมใช้หมูบดประมาณห้าสิบกรัมครับ เอาลงไปผัดกับพริกเกาหลีก่อนเลยครับ
ฮะ ไม่เหรอ
ผัดไปอย่างนี้ครับผม พริกเกาหลีผัดไปให้เข้ากับหมูบดของเราก่อนครับ เติมน้ำเล็กน้อยครับ ซอสพริกเกาหลีจะได้เข้ากันกับหมูนะครับ มันจะได้ซึมเข้าไปในเนื้อหมูนะครับผม นี่ครับ ผมก็จะผัดผัดประมาณนี้ หมูของเราสุกแล้วครับ ใส่ผักรวมแล้วก็พริกที่เราหั่นไว้ลงไปเลยครับ ตรงนี้แนะนำว่าให้ผัดเป็นไฟไฟอ่อนนะครับ ผมเป็นผัดผัดผัดไฟอ่อนนะครับ ค่อยๆผัดไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ใช้ไฟอ่อนครับ ผัดช่วงนี้นะครับ ค่อยๆคนไปครับ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณหนึ่งช้อนชาครับผมจะใส่พริกไทยลงไปนิดหน่อยครับ จากนั้นเราก็ผัดผัดให้เข้ากันครับ ใส่ซีอิ๊วขาวครับ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับ แนะนำให้ชิมรสก่อนนะครับ ก่อนจะปรุงรส เพราะว่าในตัวซอสของซอสพริกเกาหลีเนี่ย เขามีความเค็มในตัวนะครับ ให้ชิมรสก่อนนะครับ ประมาณนี้ครับผม ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใส่ไข่ที่เราคั่วไว้ก่อนหน้านี้เลยครับ
แค่นี้ก็น่ากินแล้ว
ผัดเล็กน้อยครับ ตรงนี้ต้องเบาๆมือนะครับ เดี๋ยวไข่มันจะเละนะครับผม หากท่านชอบวิดีโอนี้ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะเป็นกำลังใจอย่างมากเลย ใส่เต้าหู้ครับ ปิดท้ายของเราด้วยเต้าหู้พระเอกของเราครับ คนเบาๆครับ ตรงนี้ใช้ไฟแรงได้นะครับ เพราะว่าเราสุดท้ายแล้ว ผัดด้วยไฟแรงครับ
พอแล้วไม่ต้องคนแล้ว
นี่ครับ ผัดเต้าหู้ให้สุกร้อนแบบนี้ครับผม ได้แล้วครับ เมนูง่ายๆ เต้าหู้ผัดซอสพริกเกาหลีครับ ไข่นุ่มๆครับ เต้าหู้เด้งๆเลยครับผม นี่ครับ ลองไปทำกันดูนะครับ เมนูง่ายๆ เพื่อสุขภาพด้วย นี่ครับผม ได้กินแล้วครับ ไข่ฟูๆนุ่มๆเลย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ ครัวบ้านติ๊กจะทำให้ทุกท่านเห็นว่าการทำอาหารไม่ใช่เรื่องยาก แม้กระทั่งคนที่อยู่หอพัก อยู่คอนโดก็สามารถทำอาหารกินเองได้นะครับ กดติดตามไว้นะครับผมจะได้ไม่พลาดเมนูต่อไปครับ นี่ครับ ตักใส่จานเลย ได้กินแล้วครับ เมนูแบบนี้ อร่อยอร่อยครับไข่ฟูๆครับ เต้าหู้นุ่มๆเด้งๆเลยครับ ขอบคุณที่รับชมครับ แล้วเจอกันเมนูหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ